สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่านผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีจากพ่อมดรถยนต์ครับวันนี้ครับทอมมี่จะพาคุณผู้ชมนะครับมารีวิวครับและที่สำคัญคือจะมาทดลองขับครับสำหรับคันนี้ Toyota Hilux Revo GR Sport ครับซึ่งคันนี้นะครับคุณผู้ชมมีราคาอยู่ที่ 1,299,000 บาทครับเรียกว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปในตระกูลกระบะของ Toyota ก็ว่าได้ครับซึ่งเขาเอาตัว Pre-Runner นะครับ Double Cab มาพัฒนามาเป็นตัวนี้นั่นเองครับซึ่งถ้าพูดถึงออปชันพูดถึงสเปคแล้วคันนี้จะสูงกว่าตัว Rocco ด้วยซ้ำไปครับแต่ว่า feeling การขับขี่ก็จะแตกต่างกันออกไปเช่นเดียวกันซึ่งจุดไฮไลท์ที่คันนี้เขาเปลี่ยนนะครับแน่นอนก็คือในเรื่องของดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นภายนอกแล้วก็ภายในคือจะมีสติกเกอร์อยู่ภายใต้ GR Sport แต่จุดสำคัญเลยที่เขาเปลี่ยนก็คือในเรื่องของสมรรถนะในการขับขี่ก็จะมีในเรื่องของโช้คอัพนะครับรวมถึง coil spring แล้วก็ล้อครับหรือว่ายางนั่นเองแล้วก็สุดท้ายครับคือแหนบด้านหลังครับคือเขาเปลี่ยนจาก3แผ่นไปเป็น5แผ่นนั่นเองครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับทอมมี่จะพาคุณผู้ชมดูจุดไฮไลท์ของคันนี้ครับว่ามีอะไรเปลี่ยนข้อดีข้อเสียเป็นอย่างไรและเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันครับ จุดที่ 1 คือกระจังหน้าแล้วก็กันชนหน้าถ้าเราสังเกตนะครับอันนี้จะเป็นดีไซน์ภายใต้ GR Sport และช่องระบายลมตรงนี้ค่อนข้างกว้างและใหญ่อยู่พอสมควรสำหรับผมจุดที่ชอบก็คือคำว่า Toyota อยู่ตรงนี้มันคลาสสิกดีและถ้าเราสังเกตข้างบนนี้เป็นในเรื่องของเรดาร์แล้วก็กล้องด้านหน้าครับแปลว่าคันนี้มีกล้อง 360 องศาให้ด้วยครับจุดที่ 2 ครับถ้าเราสังเกตคือซุ้มล้อตรงนี้นะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวบอดี้เลยแต่ว่าก็จะมีแถบสีดำอยู่ตรงนี้ด้วยบ่งบอกว่าเป็นลายของ GR Sport นั่นเองและแน่นอนครับคุณผู้ชมเรามาพูดถึงหนึ่งในพระเอกของรถคันนี้ก็คือตัวยางนั่นเองครับยางของอันนี้นะครับคุณผู้ชมจะเป็นของ Bridgestone นะครับขนาด 265/60 นะครับขอบ 18 นะครับผมอันนี้คือบอกเลยว่าเป็นหนึ่งอย่างที่เขาปรับเพื่อเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ของคันนี้นั่นเองครับมีคาลิปเปอร์เบรกด้วยนะครับจะเป็นสีแดงนะครับอันนี้คือจะเป็นดีไซน์ของเขาเฉยๆนะครับไม่ได้เพิ่มสมรรถนะอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับและพูดถึงเบรกแล้วเบรกด้านหน้านะครับจะเป็นแบบดิสเบรกพร้อมกับครีบระบายความร้อนส่วนเบรกด้านหลังจะเป็นแบบดรัมเบรกนั่นเอง ข้อที่ 3 กระจกด้านข้างเป็นแบบสีดำไม่ได้เป็นสีเดียวกับตัวบอดี้สามารถพับแบบไฟฟ้าได้มีไฟเลี้ยวให้ด้วยแล้วก็มีกล้องมองด้านข้างให้ด้วยครับแล้วก็ถ้าเราพูดถึงดีไซน์ด้านข้างเราก็เห็นโลโก้ GR Sport อยู่ตรงนี้แล้วก็สติกเกอร์ลายของเขาอยู่ตรงนี้แต่จุดที่สังเกตหลักๆเลยก็คือตรงเรื่องของบันไดครับคือบันไดเนี่ยผมไม่สามารถยืนได้นะครับคือมันจะอยู่แบบนี้มันค่อนข้างเล็กอยู่พอควรนะครับมันต้องเกาะแบบนี้มันจะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่อย่างไรก็ตามถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจรถคันนี้ก็มาลองยืนตรงบันไดนี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันจะยืนแบบถ้าไม่เกาะเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ครับ ข้อที่ 4 ครับคุณผู้ชมถ้าเรามาดูข้างในนี้เลยนะครับ เราก็จะเห็นโช้คอัพใหม่นะครับ จะเป็นแบบ Monotube Shock Absorber นะครับ แล้วก็แหนมนะครับ คือเขาเปลี่ยน 3 แผ่นเป็น 5 แผ่นนะครับ แล้วก็นี่ครับ มียางอะไหล่แบบ full size ให้ด้วยครับ อยู่ข้างล่างนี้เลย การที่เขาเปลี่ยนแหนมนะครับให้เป็น 5 แผ่นเนี่ยคือมันจะกระด้างมากขึ้นก็จริง แต่ว่าจุดประสงค์ของคันนี้ที่เขาบอกมานะครับ คือทำให้ขับสนุกมากกว่าเดิม และการที่เขาเปลี่ยนโช้คอัพอันนี้นะครับ ก็จะคือเพิ่มความนุ่มนวลให้ด้วยครับ ก็เดี๋ยวสรุปแล้วเดี๋ยวเราไปลองขับกันอีกทีว่าเป็นอย่างไรครับ ด้านท้ายก็มีหลายจุดอยู่พอสมควร ไม่ว่าจะเป็น sport bar ที่เป็นสีดำแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้อยู่ด้วย ด้านท้ายตรงนี้ก็คือมีสติกเกอร์ GR Sport รวมถึงโลโก้ GR Sport นะฮะ สติกเกอร์ก็จะลายๆเดียวกับด้านข้างเลย กันชนด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นสไตล์หรือว่าเป็นแนวของตัว GR Sport เช่นเดียวกัน มีกล้องมองด้านหลังให้ด้วยนะครับ อย่างที่บอกไว้ว่าคันนี้เป็นกล้อง 360 องศา แล้วถ้าเราเปิดฝาท้ายตรงนี้นะครับ นี่บอกเลยว่าน้ำหนักค่อนข้างเบาครับ เพราะว่ามีสปริงที่ช่วยรองรับน้ำหนักให้มันเบาลงนั่นเองสำหรับผมผมว่าโอเคเลย มือเดียวได้สบายๆเลยครับ ภายในนะคุณผู้ชมถ้าเราพูดถึงแล้วจริงๆไม่ได้แตกต่างอะไรมากนักนะครับ ในเรื่องของโครงสร้างอะไรแบบนี้คือเหมือนเดิมถ้าเทียบกับตัวกระบะตัวก่อนของตัว Toyota นะครับ แต่ที่แตกต่างก็คือในเรื่องของดีไซน์ที่เขาเพิ่มมาให้ครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพวงมาลัยนะครับที่มีโลโก้ GR Sport เย็บด้วยด้ายสีแดงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเบาะครับ เบาะจะเป็นไฟฟ้าทั้งคู่ อันนี้ถือว่าโอเคเลย แล้วก็เย็บด้วยด้ายสีแดงครับ และถ้าเราดูตรงที่พิงศีรษะนะครับ จะมีโลโก้ GR Sport อยู่ด้วยครับ เห็นได้อย่างชัดเจนเลย ซึ่งสำหรับผมแล้วมันให้อารมณ์ดีนะ มันให้อารมณ์แบบเอ้ยเป็นรถซิ่ง เป็นรถแข่งใช้ได้อยู่พอควร หน้าปัดก็จะมีดีไซน์ใหม่นะครับ ก็คือความเป็นสีแดงครับ ภายใต้ GR Sport แต่ถ้านอกเหนือจากนั้นก็คือยังเหมือนเดิมปกติครับ ปุ่ม Push Start Button รวมถึงกุญแจรีโมทนะครับ ก็อยู่ภายใต้โลโก้ GR Sport และถ้าเราดูข้างล่างนี้นะครับ คือแป้นคันเร่งนะครับ ก็จะดูสปอร์ตมากขึ้นครับ สุดท้ายครับคุณผู้ชมเบาะด้านหลังนั่นเอง ถ้าเราพูดถึงความสะดวกสบายสำหรับผมถือว่าค่อนข้างโอเคนะ legroom ถือว่าไม่ได้กว้างมากนัก แต่ถือว่าโอเค แต่จุดที่ผมชอบคือระดับของเบาะครับ คือมันจะสูงกว่าแถวด้านหน้าด้วยซ้ำไป และถ้าเรานั่งแบบนี้คือมันอาจจะดูชิดๆไปหน่อย แต่สำหรับผมผมว่าโอเคมากๆ เพราะว่าระดับของเบาะเนี่ยมันสูง ผมชอบมันจะทำให้เราเห็นข้างหน้ารถ และคนที่มีอาการเมารถง่ายก็ไม่รู้สึกเมาด้วยครับ และที่สำคัญคือมีแอร์ด้านหลังให้อีก 2 ช่อง แต่น่าเสียดายคือไม่มีช่อง USB ให้เลย ถึงเวลาที่รอคอยแล้วครับคุณผู้ชมก็คือเดี๋ยวเราจะไปทดลองขับกันครับ แต่ก่อนอื่นครับเดี๋ยวเรามาสรุปสั้นๆ เกี่ยวกับรถคันนี้รวมถึงข้อมูลต่างๆ อย่างเช่นเครื่องยนต์ครับ คันนี้นะครับคุณผู้ชมจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรนะครับ 204 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตร เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ แล้วก็ขับเคลื่อน 4 ล้อ รองรับน้ำมันสูงสุดคือ B20 ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกคู่พร้อม coil spring และเหล็กกันโคลงส่วนช่วงล่างด้านหลังอย่างที่บอกไว้ครับ คือเป็นแหนมนะครับจาก 3 แผ่นไปเป็น 5 แผ่น โช้คอัพนะครับเป็นแบบ Monotube Shock Absorber เบรกด้านหน้าเป็นแบบ Disc Brake พร้อมกับครีบระบายความร้อน ส่วนเบรกด้านหลังเป็นแบบ Drum Brake ครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสมรรถนะในการขับขี่จะเป็นอย่างไร แต่ก่อนอื่นครับขอพูดถึงในเรื่องของระบบความปลอดภัยครับคันนี้มีให้เยอะอยู่พอสมควร อย่างเช่นนะครับ Rear Cross Traffic Alert Pre-Collision System นะครับ รวมถึง Blind Spot Monitoring ก็มีให้ Dynamic Radar Cruise Control ก็มี และสุดท้ายครับคือกล้อง 360 องศาก็มีให้ครับ คือถ้าเราพูดถึงระบบค่อนข้างเยอะครับ แต่ถ้าเป็นกล้อง 360 องศาทอมมี่ขอบอกก่อนว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้ครับ แต่สำหรับผมผมว่าภาพอาจจะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ แล้วก็ยังมีระบบความปลอดภัยมาตรฐานไม่ว่าจะเป็นพวก ABS EBD แล้วก็ BA เป็นต้นครับ อันนี้ก็คือสำหรับตัว Toyota Hilux Revo GR Sport นะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันครับ อย่างแรกเลยนะคุณผู้ชมสำหรับตัว Revo GR Sport นะ ก็คือในเรื่องของ handling คือถ้าเราขับอยู่ในความเร็วต่ำนะครับ ก็ประมาณ 20-40 โดยประมาณนะครับ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะเราจะรู้สึกได้เลยว่าพวงมาลัยเนี่ยจะมีน้ำหนักค่อนข้างหนัก อยู่พอสมควร แต่ถ้าเราเหยียบได้แล้วในความเร็วระดับหนึ่ง มันจะเบาครับ มันจะเบา ก็อันนี้เดี๋ยวจะติดไฟแดงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเหยียบ0ถึง100 ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ อันนี้จะเป็น normal mode นะครับ normal mode แล้วเดี๋ยวมาดูว่าเป็นอย่างไรนะ คือแนะนำถ้าคุณขับอยู่ในซอยอะไรพวกนี้หรือทางที่คุณแบบอาจจะแบบไม่ได้ใช้ความเร็วมากนัก จะรู้สึกว่าพวงมาลัยมันจะหนักๆและจะเมื่อยนะครับ อ่ะ3 2 1 0ไป0ถึง100ครับเหยียบไปเลยนะ60ครับ 80 90 100ครับนี่คือ100นะครับโดยประมาณคือมันจะไม่ได้smooth ซะทีเดียวแต่ถ้าคุณพูดถึงเครื่องยนต์ของตัว Toyota เนี่ยเป็นเครื่อง 2.8 เนี่ยและถ้าคุณเทียบในคลาสเดียวกันนะครับคันนี้ถือว่าแรงสุดแล้ว นะฮะซึ่งคุณสัมผัสความแรงได้เลยเมื่อกี้ผมรู้สึกได้เลยแต่มันน่าจะ smooth มากกว่านี้นิดนึงแล้วก็เนี่ยพวงมาลัยเนี่ยถ้าผมเหยียบอยู่ประมาณ120เนี่ยพวงมาลัยนี่ น้ำหนักเบาเลย ใช้ได้เลยครับ บางท่านอาจจะแบบเอ้ยมันเบาไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้แต่สำหรับผมผมว่าโอเคนะมันทำให้ไม่เมื่อยเวลาขับใน ระยะไกลๆหรือว่าทางไกล และถ้าเราผมหักอ่ะเปลี่ยนเลนอย่างเงี้ยป้าบอย่างเงี้ย อ่ะ สำหรับผมผมว่าตอบสนองดีนะเนี่ยหักไปนิดเดียวเนี่ยก็หักละขณะผมขยับแค่เนี้ยเนี่ยก็หักซ้ายหักขวาละเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยถือว่าโอเคนะใช้ได้เลย เหยียบไปเรื่อยๆ104แล้วเดี๋ยวผมหักอีกรอบนึงเนี่ย ก็หักได้ก็ไปได้หรือจะหักอย่างนี้อีกรอบหนึ่งก็โอเค ก็ถือว่าโอเคก็ถือว่าโอเคนะ เสียงลมนะ จะเข้าประมาณ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยประมาณ เนี่ยพอไหลลงพอเบาลงมันก็จะเริ่ม fade ลงเบาลงละอ่ะคือมันตอบสนองดีนะ ส่วนช่วงล่างผมรู้สึกว่า เอ้ย มันนุ่มดีนะ มันโอเคนะสำหรับผมนะ คือแบบอ่ะ หักแบบนี้ก็โอเคอ่ะก็โอเค ว่าช่วงล่างเกาะได้ดีเกาะได้ดี แต่สมรรถนะทั้งหมดนี้คือเป็นที่ทาง Toyota เขาเซตมาของตัว GR Sport นะ ถ้าคุณมีตัว Rocco อะไรแบบนี้และอยากจะเซต ก็สามารถเซตได้เหมือนกัน แต่นะครับ มันก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ ถามว่าแตกต่างกับตัว Rocco มากไหม ก็เอาจริงๆ ไม่ได้แตกต่างถึงขนาดนั้นนะ คือผมแนะนำว่าไม่ได้ซีเรียสถึงขนาดนั้นก็ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วครับ save เงินคุณด้วยไม่ต้องแบบไปขายตัว Rocco เพื่อมาซื้อตัวนี้หรือว่าซื้อตัวนี้เพิ่มอะไรแบบเนี้ยผมว่ามันไม่คุ้ม เพราะว่าถามว่านี้มันดีกว่าไหมมันก็ดีกว่านิดนึงสำหรับผมนะ option ดีกว่าไหมก็ดีกว่านิดนึง แต่ก็ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่ ผมว่าถ้าจะอยากได้แบบเจ๋งๆแจ๋วๆไปเลย ผมว่ารอแบบ model change เลยน่าจะดีกว่า นี่คือมุมมองของผม ก็เดี๋ยวรอไปขับแบบบนทางที่อาจจะไม่ได้เรียบมากนักกันดีกว่า มาดู feeling ว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยวลองให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง ครับ แล้วก็เบรกหัว เบรกโอเคนะ เบรกนุ่มนวลดีครับ แต่คือเขาไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ ตรงเบรกตรงพวงมาลัยเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ ในเพื่อที่จะ support ในเรื่องของช่วงล่างที่เขาเซตมานะครับ อันนี้มีแค่อย่างที่บอกไว้เลยก็คือเรื่องโช้คนะครับ coil spring นะครับแหนบแค่นั้นเอง แล้วก็ยางนะครับ ถ้ายังไม่ได้พูดไปนะครับเหยียบดู หัว นะครับ ทางที่อาจจะไม่ค่อยเรียบสักเท่าไหร่นะครับ ดูว่าเป็นยังไง ดูจังหวะนี้นะครับ ไปหัว นี่ นุ่มขึ้นนะครับ รู้สึก soft เลยในระดับหนึ่งการใช้งานครับ การเข้าโค้ง อันนี้อยู่ประมาณ 90 นะครับ ความเร็วอยู่ที่ประมาณ 90 ประมาณก็โอเคนะครับ ถ้าเอาความเร็วประมาณนี้ 90 ถือว่าโอเค เดี๋ยวผมเหยียบต่อนะครับไป ผมครับ นี่120เกาะดีแต่มีอาการเกือบหลุดๆนิดนึงนะครับ มีอาการเกือบหลุดนิดนึงนะครับ ประมาณเมื่อกี้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ 130 นะครับ 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับแต่การเข้าโค้งโดยรวมถือว่าโอเคครับผมว่า smooth ดีนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้อาจจะมีอาการเกือบหลุดๆนิดนึง นะครับ ก็จริงๆก็ แปลกไหมก็ แปลกนิดนึง แต่นี่ก็อยู่ในความเร็วสูงนะครับ ก็ขอย้ำว่านี่เป็นความเร็วที่ผมใช้เฉพาะทดสอบเท่านั้น คือโดยรวมสัมผัสได้เลยว่าช่วงล่างนี้ถือว่าโอเคเลยนะ นุ่มดี firm ดี คือตามโจทย์ที่เขาบอกแหละ คือเขาตั้งใจว่าเนี่ยการที่เขาปรับจูนต่างๆเนี่ยคือให้มีความสนุกมากขึ้น แล้วก็เกาะถนนได้ดีมากขึ้น ก็โอเค แต่ผมว่านะถ้าเกาะได้มากกว่านี้อีกนิดนึงอ่ะจะโอเคเลยอ่ะนี่เหยียบไป ไปเรื่อยไปเรื่อยป้าป้าป้า สนุกดี โอเคโอเค ใช้ได้ใช้ได้ นะครับอ่ะ ทัศนวิสัยโอเคครับ กว้างพอสมควรเวลาเรามองจากกระจกด้านหลังอันนี้ก็โอเค นะฮะ แต่ว่าเวลามองกระจกแบบนี้มันจะสะท้อนนะครับ มันจะ reflect นะครับ จะไม่ค่อยโอเค ส่วน option ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกล้องอะไรแบบนี้เราสามารถกดปุ่มได้นะครับ จากตรงนี้นะครับ ฝั่งขวามือหรือตรงปุ่ม push start button นะครับ อันนี้ผมก็ลองระบบ cruise control ให้ดูอยู่นะครับ อันนี้ก็คือเซตอยู่ตรงก้านตรงพวงมาลัยนี้นะครับ เป็น stick นี้นะครับ คือถ้าเราจะเซตก็คือกดเข้าไป กดลงว่าไปแล้วก็เซตนะครับ แล้วเราก็กะระยะนะครับ จากปุ่มตรงนี้นะฮะ นี่ก็เซตความเร็วอยู่ที่ประมาณ 70 เองนะครับ มันก็จะกะระยะ นะฮะ คือถ้าเราเอาใกล้เอาไกลก็เซตได้ครับ ถ้ามันใกล้กว่านี้มันก็จะตามเข้าไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมลองเพิ่มความเร็วไปเรื่อยๆถ้ากดค้างไว้มันก็จะเพิ่มทีละ 5 นะครับไล่มานะครับ เดี๋ยวมันก็จะกะระยะให้นะครับ แต่ตอนนี้คือเขาทำถนนนะครับ มันก็จะกะระยะ detect ขั้นต่อไป เข้าไป เราต้องเบรกตามนะครับ ลดหน่อย เพื่อความมั่นใจนะครับ เพื่อความมั่นใจ ไปต่อทำงานต่อ นะครับ เพราะมันไม่ได้ stop ให้เราซะทีเดียวนะฮะ ไม่ได้ stop and go นะครับ ก็ เนี่ยครับ ก็กะระยะให้นะครับ ถ้าเรากดก็เซตให้มันใกล้ขึ้น มันก็จะเร่งให้เองอะ ครับ แต่เราต้องเพิ่มความเร็วด้วยผมเพิ่มเป็นสัก 90 ก็ได้อะนะครับ เราแค่ควบคุมพวงมาลัยเองนะครับ แต่สมมุติถ้าเราปล่อยพวงมาลัยและรถแบบออกนอกเลนอย่างเงี้ยมันจะดึงกลับมาไหมเรามาดูกัน นะครับ ดึงกลับมา มีสัญญาณเตือน อันนี้ผมชอบครับ เวลาพวกเลนเนี่ยมีสัญญาณเตือนโอเคดี นะ ปรับขึ้นไปอีก ปรับขึ้นไปอีก สัก 95 เนี่ยครับ ก็คือใช้ได้ครับ ใช้ได้ แต่โดยปกติทั่วไปสำหรับผมส่วนตัวผมจะไม่ค่อยได้ใช้ Cruise Control สักเท่าไหร่ ผมชอบขับเองมันได้ feel มากกว่านะครับ แทนที่จะใช้พวกระบบอะไรแบบนี้มาช่วยครับ แต่ถ้าเรารู้สึกเมื่อยล้าอะไรแบบนี้ก็เซตได้แล้วก็ควบคุมพวงมาลัยเอานะครับ นอกนั้นมันก็เซตให้ ก็โอเคดีนะ โอเคดีแล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านนะครับ ส่วนเมื่อกี้ก็ลองระบบ Lane Departure ไปในตัวด้วยนะครับ ก็ถ้าเราเหยียบเองก็นั่นแหละครับเนี่ย feel มันสนุกกว่าสำหรับผมนะ แต่นี่คือลองให้ดูนะครับ ก็สามารถเซตได้นะครับ แต่สมมติมันมีรถเยอะแบบอย่างเมื่อกี้ก่อสร้างบางทีมันอาจจะไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ แนะนำใช้คือตอนที่แบบถนนโล่งๆ อะไรแบบนี้ มันก็จะเร่งให้ นะครับ ผมก็เซตไปเองนะครับลองแบบโล่งๆเนี่ยครับ อยู่ในความเร็ว 115 นะครับ อันนี้ Cruise Control ถ้าถนนโล่งๆแบบเนี้ย มันก็จะโอเคครับ ใช้งานสะดวก แต่ถ้าคุณเทียบกับอย่างเมื่อกี้มันจะแบบวุ่นวายหน่อย เพราะรถก็จะเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวา มันก็จะ detect รถข้างหน้าไปเรื่อยๆ นะฮะ อย่างนี้เลยเนี่ยผมไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยนะครับ แล้วถ้าอยากให้มันตามก็เข้าไปอีก เข้าไปใกล้ๆอีกอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันก็เร่งให้เองอะไรเงี้ยครับ ให้มันกะระยะให้ด้วย นะครับ อันนี้ก็คือ Cruise Control นะครับ อันนี้จะปรับเป็น Power Mode นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าการใช้งานเป็นอย่างไรนะครับ กดละปุ่ม Power มา โอเคเหยียบไปเลย โอ้ พอเหยียบปึ้งนี่ โอ้โห หลังเลยครับ ติดเบาะเลยครับ แต่รู้สึกว่ามันไม่เกาะซะทีเดียวนะเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้เหมือนไหลๆนะครับ ไม่โอ้นะเมื่อกี้เนี่ย มันเหมือนจะหลุดนะครับ ไม่ stable ไม่ stable ไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่ เดี๋ยวลองหักก่อนว่าเป็นยังไง พอหักพวงมาลัยนี่คือมันตอบสนองทันทีนะครับ โอเคนะ ใช้ได้ แต่คือแบบเมื่อกี้ด้านท้ายมันจะโยนๆหน่อย คือถ้าคุณขับอยู่โหมด power เนี่ย หรือว่าโหมดสปอร์ตเนี่ยแหละ สูงสุดของเขาเนี่ย คือจะสัมผัสได้ในระดับหนึ่งเลย ถ้าเทียบกับแบบโหมดปกติ โหมดปกติยังไม่ได้รู้สึกถึงการโยนสักขนาดนั้น แต่ power นี่สัมผัสได้เลย โดยเฉพาะแบบคุณเหยียบหนักๆเข้าโค้งแบบเนี้ย โอ้โห สัมผัสได้เลย ว่ามันโยน ก็คือตามสไตล์ Toyota ในระดับหนึ่งอยู่แล้ว นะครับ คืออันนี้มันแค่ทำให้มันเกาะถนน แต่ จากใจจริงอะที่เขาแบบโปรโมทไว้อะนี่คือสำหรับผมนะ มุมมองส่วนตัวเลย คือคิดว่ามันน่าจะเกาะได้มากกว่านี้ อันนี้ก็จะปรับเป็น 4 High นะครับ ในโหมด normal นะครับปรับละ โอเค ก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นนะครับไปเหยียบกัน โอเค สัมผัสได้เลย ไม่ได้แรงเท่านะครับ ไม่ได้แรงเท่า นะครับ ถ้าคุณขับไปเป็น 4 High นะครับ ก็ ไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ถ้าพูดตามตรงเลยนะครับ ถ้าจะปรับแนะนำว่าอันนี้คือใช้แบบก็เนาะตามระบบของมัน สายลุยมากกว่าแบบนี้นะครับ อันนี้คือมันทางเรียบนะครับ ก็ใช่ว่าจะเหมาะซะทีเดียวนะครับ ก็ปรับไปเป็น เหมือนเดิมก่อนนะครับ เพราะว่าผมจะปรับเป็นโหมด power และจะลอง0ถึง100 ให้คุณดูนะครับ 1 2 3 ไป ไป 50 60 70 80 90 100นะฮะ อันนี้คือเราเปรียบเทียบกับโหมด normal ที่ผมเหยียบให้ดูนะครับ ให้ดูว่าเป็นอย่างไร คือที่จะพูดว่าหากคุณผู้ชมท่านใดนะ อยากจะแบบอุด EGR อะไรแบบนี้นะครับ คือ โอกาสสูงมากครับ แทบจะ 99% เลยครับว่าการรับประกันทั้งหลายนี่คือหายครับ หลุดไปด้วยนะฮะ คือที่สอบถามกับผู้บริหารนะครับของทาง Toyota นะครับ คือเขาบอกมาว่า คือเขาไม่ได้ปิด warranty ซะทีเดียว แต่คือคุณต้องแบบมานำเสนอเคสของคุณว่า เอ้ย มันไม่ได้เกี่ยวกับอันนี้นะ อะไรแบบเนี้ย ซึ่งบอกเลยว่าขั้นตอนน่าจะยุ่งยากอยู่พอควร และ มีความเป็นไปได้สูงมากครับ ที่ ไม่ได้การรับประกัน อันนี้ก็เลยบอกคุณผู้ชมไว้ว่าโอกาสสูงมากครับว่าถ้าคุณไปอุด EGR อะไรแบบเนี้ย คือแน่นอนว่า warranty ต่างๆ จะหายไปครับ ส่วนในเรื่องของ sub tank ที่เขาไม่ได้ใส่เข้ามานะครับ ง่ายๆครับ ค่าใช้จ่าย นะครับ คือถ้าใส่เข้าไปราคาก็จะสูงเข้าไปอีก และเขาเชื่อว่า การเข้าถึงของผู้บริโภค จะไม่ตรงเป้าหมายของเขา เขาก็เลยไม่ใส่เข้ามา ก็ถ้าจะเรียกว่าการ์ดก็ได้ครับ ถ้าพูดตรงๆนะ อ่ะ มา normal กันต่อ ก็สรุปนะตอนนี้คือความโยนนะครับ การโยนของตัว Revo GR Sport นะครับ ก็ยังมีอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นขับโหมดปกติอ่ะจะไม่ค่อยรู้สึกมากนัก เทียบกับโหมด Power ถ้าเป็น Power นี่คือรู้เลยว่า โอ้โห มันโยนอะ ด้านท้ายนี่เลย ไม่ค่อยโอสำหรับผมนะ มันน่าจะได้มากกว่านี้ หรือก็ต้องรอ Model Change ไปเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้คือตัว Max สุดละ ผมว่า Toyota คงทำตัวกระบะให้มากกว่านี้ไม่ได้ละ เว้นแต่สมมตินะ จะไปปรับ Rocco อะไรอีกสักอย่างก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่นี่คือ Max สุดละ ถ้าจะไปใหม่กว่านี้แล้วก็น่าจะเป็นตัวโมเดลใหม่ สำหรับตัวคันนี้แล้วก็ตัว Fortuner ก็ตามนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังสนใจอยู่โอเค เดี๋ยวเรามากลับรถกันก่อนนะครับ ก็ดูการเข้าโค้งเนาะว่าเป็นยังไง แต่นี่คงไม่ได้ไปความเร็วสูงสักเท่าไหร่นะครับ อยู่ประมาณ 50-40 นะครับ ก็โอเคนะ ว่า ก็มีอาการโยนเห็นไหมถ้าเราสัมผัสได้นะฮะมีอาการโยนนิดนึง เหยียบกันไป ครับ คือความแรงอ่ะ บอกเลยคันนี้แจ่มมากครับ คือตัว Toyota ครับตระกูลกระบะของมันคือบอกเลย แรง คือไม่รู้สึกว่ามีความอืดหรือว่าหน่วงเลยใช้ได้ครับอันนี้แต่แค่จะมีเรื่องการโยนนิดๆหน่อยๆแต่ถ้าคุณเอาไปเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นๆเนาะก็จะมีตัว Navara นะครับ Pro 4X อะไรแบบนี้มีตัว Ford Wildtrak นะครับหรือว่าถ้าคุณอยากจะเปรียบเทียบกับราคาก็มีตัว FX4 Max นะครับของตัว Ranger แต่ว่าถ้าท่านใดยังไม่ทราบคือ Ranger ก็จะมีรถที่เปิดตัวใหม่นะครับกระบะนะครับ All New เลยคงได้เห็นหน้าตากันปีนี้ปลายปีนี้แต่ถ้าแบบเปิดตัวอย่างเป็นทางการก็คงปีหน้า ก็เอามาพิจารณากันได้ แล้วก็แน่นอนมี Isuzu นะครับ D-Max ซึ่งณตอนนี้ก็คือ D-Max ก็ครองตลาดอันนี้อยู่นะครับ ยังชนะอยู่ คือ D-Max ก็สามารถตกแต่งได้ คนก็เล่นเยอะอยู่พอควรสำหรับผมที่เคยขับก็ประหยัด น้ำมันอยู่พอควร ผมชอบดีไซน์ของมันด้วย เพราะมันก็เป็น all new ด้วยนะครับ ที่เปิดตัวเมื่อปีที่แล้ว ถ้าเทียบกับตัวอื่นที่ผมพูดมาก็เป็นแค่ minor change หรือว่าการเพิ่มชุดแต่งอะไรแบบนี้ ถ้าตอนนี้ถามผมก็นั่นแหละครับ ก็จะมีประมาณนี้ที่สามารถเปรียบเทียบได้ รวมถึง Mitsubishi นะครับ Triton ก็แล้วแต่ท่านใดเลยครับ แล้วแต่สไตล์ อันนี้ก็เดี๋ยวจะปรับเป็นโหมด Eco นะครับ โหมดสุดท้าย Eco หัว เรียบร้อยครับ ก็จะขึ้นเสร็จแล้ว Eco นะครับ ทุกอย่างมันก็จะ drop ลงทุกอย่างเลย จะเรียกว่าอืดเลยก็ว่าได้ครับ แต่ speed ถ้าเริ่มจาก 80 เมื่อกี้ก็จะมีอาการอืดๆนิดนึงนะครับ เวลาเหยียบคันเร่งนะครับ แต่พอ มาประมาณ 85 แบบนี้ก็ไปได้ครับ แต่สัมผัสได้เลยครับว่า หน่วงและอืดกว่าเมื่อคุณเทียบกับ normal หรือว่า power ก็ตาม ซึ่งก็ ปกติอยู่แล้วครับ คือเราใช้ eco แค่ต่อเมื่อรถติด เน้นประหยัดน้ำมันหน่อยอะไรแบบนี้ ถ้าถนนโล่งๆและเหยียบ โอ้โห ถามว่าประหยัดไหม มันก็อาจจะประหยัดอยู่กระจึ๋งนึง แต่มันก็จะเสียอารมณ์เสียประสิทธิภาพที่เขา เซตทุกอย่างมาให้นะฮะ เนี่ย ถ้าเหยียบแบบเนี้ย เนี่ย คือมันแรงอะ แต่มันจะมีอาการชะงักนิดนึง ไม่ได้ดึงหรืออะไรนะครับ แต่รู้ว่ารอบแบบมันใช้ทำงานจะช้าหน่อย อันนี้จะลอง0ถึง100นะครับ Eco 1 2 3 60 80 90 100โอเคนะครับ ซึ่งถ้าคุณสัมผัสเลยนะครับเอาง่ายๆ คือสังเกตได้ว่า Eco มันจะแน่นอนเสียงเครื่องมันดังกว่าอยู่แล้ว เพราะว่ามันใช้พลังเยอะกว่า และมันจะไม่ได้smooth กว่าเมื่อคุณเทียบกับ Power หรือว่าโหมด Normal ก็ตามก็ลองเอาวินาทีไปเปรียบเทียบกันดูนะครับ ก็ถ้าพูดถึงคันนี้แบบสรุปสั้นๆนะ คือถ้าพูดถึงในเรื่องของดีไซน์ก่อนละกัน แล้วแต่ความชอบสำหรับผมไม่ได้โดดเด่นถึงขนาดนั้นอะ มันก็คือแบบเรียกว่าไง แปลกใหม่ GR Sport มันก็ดูมีมิติมีสีสันมากขึ้น แต่ถามว่ามาถึงขั้นที่แบบโห อยากได้ขนาดนั้นเลยอะมันสำหรับผมนะ ยังไม่ถึงขั้นนั้น แต่การที่เขาปรับจูนช่วงล่างนะครับ อันเนี้ย ถือว่าโอเค ถ้าคุณกำลังแบบ เล็งอยู่แล้วกระบะของ Toyota Revo อะไรแบบเนี้ย แล้วแบบเอ้ยอยากได้ดีที่สุดณตอนนี้เลย ก็คันนี้ก็ถือว่าดีสุดณตอนนี้เลยครับ แต่ถ้าคุณยังไม่รีบสัก 2 ปีค่อยตัดสินใจอะไรแบบเนี้ย ผมก็แนะนำว่ารอไปก่อน ไม่ต้องรีบถึงขนาดนั้น เพราะว่ามันมี Model Change อยู่แล้ว และถ้ามี Model Change มาทุกอย่างมันใหม่หมดเลย ทุกอย่างดีขึ้นแน่นอน แต่คันเก่าๆมันก็จะ fade ไปนะครับ อย่างเช่นคันนี้เป็นต้น จะเรียกว่าคันนี้เป็นแบบกึ่งๆ limited edition ก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็น GR ของกระบะ Toyota ตัวแรกเลยก็ว่าได้ ส่วนการขับขี่พวงมาลัยถ้าเป็นแบบความเร็วต่ำหรือ speed ต้นอย่างนี้นะฮะก็ประมาณ 20-40 กิโลเมตรอย่างเงี้ยพวงมาลัยก็จะค่อนข้างหนักหน่อย แต่ถ้าคุณเหยียบบนไฮเวย์บนถนนโล่งๆอะไรน้ำหนักโอเคสำหรับผมผมชอบเลย การเบรกโอเค ทัศนวิสัยโอเค แต่การโยนนะครับ โดยเฉพาะด้านท้ายนี่ถือว่าหนักอยู่พอควร คือสำหรับผมอะผมเป็นฐานะคนขับอะคนทดสอบเนี่ยจะไม่ได้รู้สึกถึงขนาดนั้น แต่คนที่นั่งด้านหลังอะครับเบาะด้านหลัง รู้สึกแน่ ๆ ก็คือถ้าผมพูดถึงในเรื่องการโยนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด normal โหมด sport อะไรแบบนี้นะครับสำหรับคนด้านหลังก็คูณ 2 คูณ 3 ไปแล้วกัน เพราะว่ามันจะรู้สึกประมาณนั้นเลย ส่วนในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับ Lane Departure ผมชอบมีเสียงเตือนนะครับ แล้วก็ดึงกลับมา ถามว่าดึงแรงไหมก็ในระดับหนึ่งสำหรับผมนะ แต่ก็โอเคครับ แต่เราสามารถเปิดปิดระบบได้ตามอัธยาศัยของเราเลยเพียงกดปุ่มจากพวงมาลัยนี้ Dynamic Radar Cruise Control ก็มี Blind Spot ก็มี Blind Spot เสียดายคือไม่มีสัญญาณเตือนเป็นเสียงนะครับ มีแค่เป็นสัญลักษณ์สีเท่านั้น แล้วก็กล้อง 360 องศา แต่มันก็กึ่งๆเหมือนไม่ค่อยมีอะเพราะสำหรับผมผมว่าภาพมันไม่ค่อยชัดเลยอะไม่ค่อยโอเคเลย แต่ไม่แน่ใจถ้าคุณดูอาจจะในกล้องวิดีโออะไรแบบเนี้ยภาพมันอาจจะชัดกว่าความเป็นจริงก็ได้ แต่นี่คือจากที่ผมใช้งานจริงนะครับ แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองของคันนี้ผมขับมาประมาณ 100 กิโลเมตรได้นะโดยประมาณนะครับ แต่ก็ไม่ได้เน้นประหยัดน้ำมันนะครับ เพราะว่าลอง power ลองคือเหยียบอะเอาง่ายๆครับ อัตราสิ้นเปลืองได้ที่ 11.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผม ก็ถือว่าอยู่ปานกลาง ก็ถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับ มีคำถามใดๆเกี่ยวกับคันนี้นะครับ หรือว่าคำถามใดๆเกี่ยวกับคันอื่นก็ตาม หรือว่าอยากให้ทอมมี่รีวิวรถคันไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ และคันหน้าครับทอมมี่จะรีวิวคันไหนก็รอติดตามกันอีกทีนะครับ และเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ